มาโน่พ่อใหญ่ เย้ นี่ละเจรจาเพิ่นว่า2 ปีแล้วเพิ่นสิขายบ่ขายก็สิฮู้กันมื้อนี้ล่ะ สิรู้เรื่องกันมื้อนี้ไหมตัวนี้ ได้พี่น้อง บักขามในตำนานอีหลีนี่บักขามตัวนี้ไหม ผู้ใดบ่เห็นบักขามตัวนี้เลยผมว่าปวดโพกโม่บักแตะ สวัสดีครับคุณปู่ คุณย่าทวดมะขามโบราณนะครับ ต้องให้เนาะ
เอาจากน้อยครับเอาจากน้อยครับ
บ่
เอาจากน้อยครับจากน้อยครับ
เอาครับนี่ว่าเอาบ่ได้ปวดแขวแห้งแห้งครับพี่น้องเอ้ย
เอาจากน้อยครับเอาจากน้อยเอาจากน้อยไปเอาจากน้อย
ปวดแขวน้องเดี๋ยวรอมึงเอาเกียร์ใส่เกียร์ไปก่อนเนาะ ใส่เกียร์มันยังมึงเนี่ย ว้าวนี่เกียร์เพิ่นพี่น้องฮอแม่มเห็นแต่ผู้เฒ่ากินหมากไม่ได้บักแขกกินผู้กับเกียร์ <laughs> อดซ้อนเลยพี่น้องเอ้ยอดซ้อนอดซ้อนเบิ่งเรื่องสิเกียร์ได้บ่เอาละครับมาด
สิไปหาทางใดเฮามื้อนี้ลุง
โอ้สวัสดีครับแขกบอนไซไม้ล้อมมหาสารคามครับยินดีครับมื้อนี้ครับคลิปนี้ครับ มื้อนี้ฝนก็ตกครับพี่น้องไปไกลบ่ได้หรอกย้อนว่าฝนมันตกอากาศบ่ดีแต่ว่าผมสิไปนำไม้ต้นหนึ่งครับต้นมั่งมีใหญ่ครับหนามัน30-40นี่แหละครับ ผมตามมาหลายเที่ยวแล้วครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับเจ้าของเขามื้อนี้ว่าสิได้พ้อพบเจ้าของเขาบ่เนี่ยเขาสิขายให้ผมบ่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องมื้อนี้รถก็พร้อมแล้วพร้อมกับ อีซีหมอกมากคู่ใจกับ CRF 300ไปพี่น้องพาไปเบิ่งไปเบิ่งกันครับพี่น้องติดตามครับผม โอ้บรรยากาศดีเนาะ โอ้ เดี๋ยวความงามโอ้พี่น้อง หากินไก่บ่ได้พี่น้องหากินไก่บ้านนี่ละ บรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง ป้าหมุนเมืองไปเฮาไป ครับ ตามล่าฟันพี่น้อง พ่อคุณได้มีโอกาสคุยกับเจ้าของเขาบ่มื้อนี้ เบิ่ง อยากได้แท้ไม่ตัวนี้นะ บรรยากาศน้องเอ้ยบรรยากาศ ที่อ้อมอยู่นี่นะครับหาเบิ่ง บรรยากาศดี น้องเอ้ย ค่อยน้ำพี่น้องค่อยน้ำค่อยน้ำ ค่อยโกดค่อยน้ำ มาโน่พ่อใหญ่ ว้า เนี่ย รถเคียนกัน เบิดสุพรรณแล้วแม่บาด จอดแล้วรถเคียนกันไร รถเคียนก็จอดถ่าแล้ว รถเคียนก็จอดถ่าแล้วเดี๋ยวท่านไม่ยังเดียวว่าท่านสิหาไม่ใส่ยกในห้องนี่แม่ตาย เคียนก็จ้างมาแล้ว ไม่ว่าท่านพ่ออยู่ ตาย จังจัง
จมยังเลยเนี่ย
จมตัวเคียนก็จอดถ่าแล้ว
มันเป็นเนี่ยว่ามันจม
มันจมจังไหนไปสิไปเบิ่งเอาไม้สิไปยกไม้ เช่นก็จอดถ่าแล้วจ้างก็จ้างมาแล้วเช่นได้มันเอาต้องเอาให้ได้ได้บ่นี่บ่ได้บ่ยอมมื้อนี้เอาเดี๋ยวฝากติดตามพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งไม้ตัวอีก2ต้นนะครับ ฝนก็เสียงมาตกไม้ก็ทันได้อยู่จอดถ่าตั้ง2-3คันแล้วพี่น้องเอ้ยสิเบิ่งจังไดบัดนี้เอาสิบอกกับเพิ่นว่าจังไหน เฮ็ดจังไดกับเพิ่นบัดนี้เอาตายตายตายจ้างก็จ้างมามื้อนึงมา100 บาทเพิ่นมานอนถ่าเฮาแล้วบัดนี้พี่น้องแต่ว่าไม้บ่ทันได้ยกอยู่เดี๋ยวสิไปหาเจ้าของรถเคียงเงินสิเลยเจรจากับเพิ่นจังบ่ากันเพิ่นสิว่าจังไดเนาะครับเดี๋ยวสวัสดีครับตกแกเฮ็ดครับสวัสดีครับ โอ้ยเคียงกระจ้างมาแล้ว ผู้ต่อสวัสดีครับ สวัสดีผู้ต่อเคียงกระจ้างมาแล้วบัดนี้ไม่กับว่าท่านได้เห็นอยู่ แม่แนวไหนล่ะคือนี่เฮาอ๋อ
เฮ็ดจังไดล่ะเง
เฮ็ดจังไดล่ะคือโอ้ยตายเลยนี่นอนก็นอนอยู่ซื่อว่าแม่แนวเด้เดี๋ยวนี้ มันบ่แม่นแนวดิมันต้องเอามื้อนี้ต้องไปเมืองให้ได้เด้
ครับครับครับ
ต้องไปหาทางให้ได้เนาะ
ครับครับ
จ้างผมจ้างมาแล้วผมต้องให้ได้เนาะ
เอาจากหน่อยครับเอาจากหน่อยครับ
บ่เอาครับนี่ว่าเอาบ่ได้ปวดแขวแห้งแห้งครับพี่น้องเอ้ยปวดแขวปวดแขว โอ้
ว่า
ปวดแขวพวกแง่แต่ละคนกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่โอ้ยตายตายตายเชี่ยนกับจ้างมาแล้ว
แมวมันแก้แขว
เนี่ยแก้แขวบอกไว้
ขอน้ำลายเรา
โอ้ยอย่าฝ่าเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวกินน้ำแล้วสิพาไปเบิ้งใหม่กันสียกได้บ่เฮียนกับจ้างไปถ่ายแล้วพี่น้อง
ครับใจเย็น
จ้างไปถ่ายแล้วครับโอ้ย
เอาเอา
โอ้ โอ้ย
โอ้ยบ่โอ้ย เออ ใส่แล้วก็ต้องทำกับว่ามวนบัดนี้มัน
อยากแก้ปวดแขวโอ้พี่น้องอยากแก้ปวดแขว
ว่ากันมวน
จะไปยำผู้กับนั่นไป
น้ำเมียก็ครับ
ยำใบผู้กับใส่กันกับมันแหม่
ไม่ผู้
เออนั่นแหม่
แม่นบ่
เนาะ
ใส่เกียร์ตัว
ใบผู้กับเกียร์
อย่าดีฟันเหมือนไปได้
โอ้
ยาสีฟันไปใส่ขัน
นั่นแหละยาสีฟันปรึกษา
พี่
ไอ้เอตาเซนนั่นไป
เดี๋ยวสิลองเบิ่งสูตรหลายสูตรพี่น้องเนาะสูตรหลายสูตรพี่น้องเอา
ดูได้เสีย
ตัวนี้เอาไปปลูกที่บ้านหรือจะปลูก
ยายปลูกนี่อยู่นี่แหละ
สูตรเก่าโบราณเพิ่นว่า เฒ่าเก่าเฒ่าแก่เพิ่นว่าปวดเฉียวฟันเหงือกบวมว่าได้ว่าเหงือกบวมเป็นลำมะนาด เขียวแม่งว่าได้ว่า หอผู้กับเกียว่าซั่นสูตรโบราณนี่ก็เด็ดผู้อยู่ข้างแล้วพี่น้องเลยสิเลี้ยวเอาเกียร์พี่น้องเดี๋ยวรอมึงเอาเกียร์ใส่เกียร์ไปก่อนเนาะ ใส่เกียร์มาหยำมึงด้วย
เสียมันเนี่ยคลิป
เอาเกียร์มามึงดูเกียร์มามึงด้วยนี่
มันเนี่ยคลิปก็นอนเนี่ยคลิป
มันสิ มันสิดีแท้บ่
มันสิดีแท้ต้องพิสูจน์พี่น้องเป็นต้องพิสูจน์ใส่เกียร์เกียร์อยู่ใส่เกียร์มามึงดู เกียร์มามึงดู เกียร์บ่อยู่บ่เกียร์บางเม็กนะมันเม็ดไหน เกียร์แท้ๆเกียร์เข้มๆเนี่ยลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง ให้เขาหูไปแยกเขาตัวได้ เนี่ย ว้าวนี่เกียร์เพิ่นพี่น้องฮอแม่มเห็นแต่ผู้เฒ่ากินหมากไม่ได้บักแขกกินผู้กับเกียร์ <laughs> อดซ้อนเลยพี่น้องเอ้ยอดซ้อนอดซ้อนเบิ่งเรื่องสิเกียร์ได้บ่เอาละครับมาด
เข้มบ่
เข้มอยู่บ่เข้มหลายแต่ออกที่ไม่กินผู้ ขึ้นจมูก
บ่เข้มก็บ่เป็นเกียร์แล้วเนาะ
แต่ว่าเกียร์สมัยโบราณก็จะเอาเกียร์เป็น
อันนี้ใครอยู่เกียร์มันเกียร์บังเมก อันนี้เกียร์บอระบือ
ตะกี้เขาเจ้าสมัยโบราณเพิ่นเอาที่เกียร์แปลงเขียว
แม่น
แม่นบ่
เกียร์แปลงแขวกับงาควายฉีโอ้ โอ้ รับรองว่าเศร้าแท้พี่น้องเอ้ยเศร้าแท้ อมเกียร์เศร้าแท้ ปากก็เรื่อง มีบักขามตัวหนึ่งขามในตำนาน พี่น้อง เป็นบักขามใหญ่บักขามยักษ์เป็นบักขามที่เป็นบอนไซสุดยอด นะครับ บิ๊กบอนไซไม้ต้นนี้เป็นไม้ทรงต้นที่สวยมาก นะครับสำหรับบักขามตัวนี้เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งกันว่ามันที่ว่างามนี่ไม่ได้ตำนานเนี่ยมันงามจังไดนะครับฝากพี่น้องเบิ้งเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับ จอดรถสบายกันพี่น้องจอดรถสบายกันโอ้ย เดี๋ยวอย่างไปเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งกัน หลายท่านหลายสายท่านหลายคนนะครับ จับตามองไม้ตัวนี้ว่า มีปัญญาอยากได้ไปครอบครองนะครับอยากได้ตั้งไว้หน้าบ้านเพิ่น หน้าบ้านหน้าคฤหาสน์หลังนี้นี่เนาะ ครับตัวนี้นี่ เจ้าของเท่าที่ผมทราบมาว่าเจ้าของเขาอยู่ญี่ปุ่น คนมีกระตังในผมไม่อยากขาย นะครับ เห็นไหมพี่น้อง บักขามในตำนานอีหลีดิบักขามตัวนี้ไหม ตัวนี้บ่เห็นบักขามตัวนี้เลยผมว่าปวดโป้โม่บักแตง หลายท่านอยากได้อยากเข้ากว้างนะครับพี่น้องใกล้ๆพี่น้องเบิ้ง มาเบิ้งน้ำกันพี่น้องมาเบิ้งน้ำกัน สำหรับมะขามโบราณนะครับ มะขามตัวนี้มะขามโบราณ มาเบิ้งน้ำกันพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณปู่คุณย่าทวดมะขามโบราณนะครับ ปวดโป้โม่บักแดงมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำกัน นี่คือความงามครับ ทำไมคนถึงชอบมะขามนี่แหละคือเสน่ห์ของมะขามนะครับ มะขามโบราณนะครับ มะขามน้อยมะขาม น้อยๆก็เห็นแล้วยิ่งใหญ่ก็เห็นแล้วมะขามตัวนี้เป็นได้พี่น้อง
ว่อมเนาะ
สุดยอดบ่ดูสันล่าครับ ถ้าภาษาบอนไซเขาเรียกว่าไม้ทรงต้นนะครับ ไม้ทรงต้น กิ่งหนึ่งอยู่ตำแหน่งที่พอดี ดูฐานรากมั่นคงนะครับมีบิดเกลียวดูแล้วสง่า งามมากดูครับเบิ้งครับพี่น้อง <coughs> เบิ้งความงาม อุ้ยอ่อนซ้อนไรประการตัวพี่น้องเอ้ย เอาผู้ใดไปครอบครองเนาะ
ฐานหลังเนาะ
อาจารย์สุริยังจะอยากได้ครับหลายวัดหลายว่าอยากได้ไปชม สำหรับบักขามต้นนี้นะครับ เป็นบักขามที่ ใครเห็นแล้วก็ต้องตะลึงนะครับในความงามของมะขามต้นนี้นะครับถือว่าเป็นมะขามบิ๊กบอนไซที่สวยมากนะครับ ไม้ต้นนี้สวยมากอ้วนเตี้ยล่ำ อ้วนเตี้ยล่ำ บ่ได้เอาไปเย่ซะแม่ อาจารย์ มาชมเลยเป็นไงอาจารย์
ขายบ่ล่ะ
โอ้ยผมนำมาหาปีแล้วครับ ผมนำมาหาปีแล้วครับตัวนี้ ไม่ตัวนี้ เตี้ยเตี้ยซ้ำโยกได้หมดปีหมดซาเลย งามครับอีหลี เห็นไหมครับกิ่งก้านข้างบนสมบูรณ์มาก อ้วนเตี้ยเตี้ยซะแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
บ่ตอนนี้คุณขายบ่
ตอนนี้เจ้าของเพิ่นอยู่ญี่ปุ่นครับ <laughs> เจ้าของคนอยู่ญี่ปุ่นครับ คนก็เลยบ่ขายก็เลยเบิ่งเลยแต่มาชมความงามเพิ่นแหละครับนี่ก็ได้ ดูความงามรวมความคลาสสิกอลังการมากนะครับไม้ตัวนี้วันรอบสมัยอาจารย์ว่าเอา
นะประมาณ50 60 นะ
หน้า 60ครับ
60
หน้า60 500กว่าครับวัดรอบมัน
ครับ
โอ้โห
ครับ
สุดยอดสุดยอด
เอา
ปวด เป็นไงครับพี่น้อง เอาฝากไว้ครับฝากไว้เบิ้งครับพี่น้อง ฝากปูเบิ้งนี่แหละเป็นไม้ในตำนานนะครับเอาขอบคุณครับ
สวยสวย
ตอนนี้ที่พาไปเบิ้งหมกมั่งครับมั่งมี สองต้นนะครับมั่งมีสองต้นใหญ่ๆนะครับ ไม่ต้นสองต้นนี้ผมก็ตามมาโดนแล้วครับแต่ขอเขาพัฒนาเทียอยู่ วันนี้ผู้รู้ว่าพอดีบ้าจังไหนนะครับ เดี๋ยวที่พาไปเบิ้งครับพี่น้อง ไปพี่น้อง รถเลี้ยวเคี้ยวตามทุ่งนาชมบรรยากาศชายทุ่งครับพี่น้อง ชมบรรยากาศชายทุ่ง อยู่ไม่ไปไกลครับรอบบ้านครับรอบบ้านอากาศ ก็ไปรอน้ำบ้านน้ำทอง นี่นะคือทางมอเตอร์คอร์ดครับ เจ้า CRF 300ไปได้ทุกที่ครับไปได้ทุกที่ มาคู่ใจสีหมอกมาคู่ใจนะครับ บอกมาคู่ใจ CRF 300นะครับ เป็นคู่ใจของ เพจแขกบอนไซไม้ล้อมหาสารคามครับ มีไอ้ CRF 300คู่ใจนะครับ ก็พ่อได้ขี่พี่น้องเอ้ย มันน้อยๆพ่อได้ขี่รอเหรียญน้ำทงน้ำทา ไทยพ่อได้เบิ้งกงใหม่กงไหลไปพี่น้อง โอ้นั่นต้นนี้ก็งามเด้อเลยครับพี่น้อง ใกล้ๆนี่ไปเบิ้งใกล้ๆสวยครับไม้ตัวนี้ มะค่าแต้นะครับทรงบอนไซเตี้ยๆน่ารักน่ารักนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับแต่ว่าเจ้าของคนท่านได้ว่านะครับเดี๋ยวผมจะเอายก แจ้งนี่นะผมยังพิจารณาเพิ่นที่ดอก มะค่าแต้ตัวนี้ก็สวยครับ มะค่าแต้นะครับมีปูดเล็กน้อยนะครับต้นไม้ตัวนี้มีปูดน้ำนะครับมีปูดนั่น ผมเบิ่งน้ำใดผมกายน้ำใดผมก็เหลียวแต่มองครับไปตัวนี้เหลียวแต่มองเดี๋ยวได้เหลียวเบิ่งนะครับ เดี๋ยวได้เหลียวเบิ่งซ่อนพี่น้องเลย น่ารักน่ารักเนาะครับไม่น่ารักน่ารักนั่นสิล่ะบ่ค่อยมีไปนี่ หายากอยู่ เบิ่งครับเบิ่งด้านนี้จะมันเอียงนิดนึงนะครับหน้านี้จะสวยครับ ไปตัวนี้หน้านี้สวยมากๆเลยเห็นปะ น่ารักน่ารัก ใส่มินิมินินะครับ มินิ โอ้ปีนี้หน้าหกก็สิมันเนาะ วันนี้ มีน้ำมันตัวไอ้แก่ใครอยู่ด้วยล่ะมันก็มันแรงพี่น้องเอ้ย มันเข้าอะไรหาอยู่หากินไปเท่านั้นล่ะ ไปตรงหน้าพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็จะว่า ตามหน้าตามเฮ็ด หน้าสามเทียสี่เทียบางคนว่าเป็นตะรวย คนรวยจังไงรวยในรวยเป็นร้านขายของคนนั้น วันเดี๋ยวก็น้ำท่วมเดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็ท่วมมากเลยวันเขาว่าได้คนนึงวันสี่เทียก็มีเพิ่นว่า เอาบวกกับแพงพี่น้องเอ้ย จมมันออกแอกออกแอกผู้ได้กันไหน ชีวิตชาวนาก็ลำบากจริงพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ ว่าจะของบ่ได้ดอกหาขี่รถของพวกใหม่พวกใหม่ ถ้ากันก็มีแค่ใจแล้วพี่น้องเอ้ย มีบางป้าดตั้งโขกน้ำเป็นบมๆนะ พระเจ้าก็ใส่เบ็ดใส่กลางได้จังหน่อยเนาะ เจ้าหาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดกบน้ำไห้น้ำหน้าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ ยังว่ากันหน้าเทศกาลใส่เบ็ดใส่กลางนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยทางเป็นพี่น้องเอ้ยมันทางลำบากบากบั่นเลยเนี่ย เป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไงพี่น้อง <coughs> เอาวนไป นี่นะครับการติดคอไม้แต่ละต้นมันค่อนข้างที่ยากเลยครับเพราะว่าที่ หากันง่ายๆครับต้นไม้นี่ มาจีสองเทียสามเทียก็บ่พอกัน ตะมอน้ำบ่เนี่ยขายบ่ขาย มนโคกมนป้าไปพี่น้องเอ้ยตัวที่พ่อของงาม เดี๋ยวทายพี่น้องเบิ่งเนี่ย
การกลางทุ่งนาเนาะ
กลางทุ่งนามันเขาเจ้า มันอยู่หน้ามาแล้วสมอคนบ้านเฮาบ่ธรรมดาครับ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เรื่อง งานเรื่องคนเรื่องกล้วยอย่างเนี้ย ขนาดท่านใส่ปุ๋ยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งฟังนี่กันนึง ว่าเด้อปีนี้นะพี่น้องเฮาไง สร้าง หาโคกหรือว่าหมานมือหรือว่าสิไฟมือนะครับว่าเป็นยังบุญอยู่ดอกเที่ยวท่านเดี๋ยวที่สี่เพิ่นว่า เดี๋ยวที่สี่นะครับ เดี๋ยวที่สี่สำหรับการ ว่านเขาพี่น้อง สี่เที่ยวแล้วเพิ่น ใกล้แล้วครับใกล้ถึงฮอดป้องไม้เฮาแล้วที่เฮาไปเบิ่งไว้ก็คือต้นมักมีต้นนึงครับ ต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่ดิ โอ้ยเดี๋ยวไปไกลเห็นบ่ครับยอดเดี๋ยวเอ็นเต้นอยู่ไกลๆพุ่น ใกล้วัดแล้วครับใกล้ต้นไม้แล้วเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน สำคัญว่าสิยกได้บ่นะครับรถกระเจนรถเช่นก็จ้างทาไว้แล้ว สำคัญว่าสิยกเอาขึ้นได้บ่เดี๋ยว มันสิบ่ล้มหมดน้อง นี่แล้วเอา โทรศัพท์เขาพ่อโทรศัพท์บัดนี้ พิสูจน์จะบากัน เป็นตะลมตัวนี้เป็นตะลมปะ เนาะมันกันมันกัน เป็นตะลมบ่พี่น้อง รถกระจ้างมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยลูกว่า
ใช่ครับ
ไปเบิ่งแล้วครับ แกะมังเอ มีสีสุ พี่น้องเก็บไว้พี่น้องนี่ น้องนี่ บ่น้อยเด้ครับพี่น้องเอ้ยบ่น้อยเด้ครับแต่ว่าเขาเจ้าที่ล่ะ จังไดพี่น้อง เบิ่งเนี่ย บ่น้อยเด้ครับพี่น้อง
กอดบ่หุงครับ
นี่ละไม้ตัวนี้นะงามอยู่ดีครับมันน้อย มันบ่น้อยครับมันพอดีพอดี แต่มันก็เป็นตะขั้นเขียวพอกระเทือนนี่ ตรงนี้ เอ้ย ขึ้นรถแล้วจังหูจักว่าใหญ่ได้ไหมจังสิ ถ้าเช็ดนี่จังสิขึ้นได้จังเช็ดคันน้อยจังสิเอาขึ้นบ่ขึ้น <laughs> จังสิเอาขึ้นบ่ขึ้นมันบ่น้อยๆเนาะอีน้องเอ้ย มันสิบ่ใส่บัก25พุ่นนี่ยกได้มันสิบ่จุ่มมับพุ่น จุ่มมับได้เลย
มันยาวพร้อม
มันเงาพร้อมพี่น้องมึงเนี่ย ถ้าแรงบ่ได้ว่าล่ะครับแรงเมาอันนี้ก็ได้ครับตัวนี้มันนวมๆแล้ว ยิ่งมันก็ดีอยู่ด้วยนะบ่ได้ขี้ลายด้วยเนาะ เอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ไอ้เบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับนี่เขาเรียกต้นมั่งมีนะครับ มั่งมี นะครับเป็นไม้ที่ตลาดที่เขาต้องการนะครับ มั่งมี ทุกคนก็อยากครอบครองคืออยากจองของอยากมั่งมีนะครับซื้อมันก็ดีดีต้นของมังข้อดีของเขาคือเป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบระบบรากไม่รบกวนสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายแหละไม่รบกวนนะครับระบบรากเขาจะไม่มีปัญหานะครับเทียบก็ไม่หลายๆต้นที่เขาระบบรากเขาดี พังกับ บอกว่าบ้านเลี้ยนสถานที่ต่างๆแต่ว่าต้นของมังนี่ จะไม่มีปัญหาเรื่องระบบรากนะครับ เขาถึงนิยมไปปลูกในแถวหน้าบ้านแน่ข้างบ้านแน่นะครับไหลมเง่า ไม่มีผลัดใบ ไม่ผลัดใบด้วยนะครับชื่อเขาเป็นมงคลนะครับเป็นถือว่าเป็นไม้ที่สวยนะครับ ไม้ต้องทุกคนที่ต้องการไม้ตัวนี้มากเพราะว่าเป็นไม้ตลาดนะครับต้นมั่งมีใหญ่ทุกวันเริ่มสิหายากพี่น้อง หายากขึ้นสูมือสูมือแล้วสูมือนี่ต้นมังนะครับ เทียบกับตัวผมน้อยนะครับ เทียบกับตัวผมแล้วมันบ่ถือว่าไม่น้อยนะครับ บ่น้อยครับถือว่าใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ไม้ตัวนี้ก็ถือว่า สมบูรณ์นะครับไม่มีโพรงนะครับไม่มีโพรง อุดมสมบูรณ์กิ่งก้านสมบูรณ์นะครับ ครับเอาฝากไปก่อนครับพี่น้อง ไปเลย ไปเบิ่งกันว่าพี่น้อง ไปเบิ่งกัน ไป สายชุ่มพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศดีๆครับ โอ้ ไปสามทางไหนจ้า โอ้เขางามเนาะ โอ้ฟังนี่ก็ตัดก็งามดีว่ะ สาบแล้ว โอ้บ้านทางบ้านโคกงามเขาเจ้างามอีกดีว่ะ ตัวผ่านเนี่ย ผ่านถือว่าผ่านแล้วเอ้ยเบิ่งเนี่ยเขาเจ้าปลูกบักบัวน้ำไห้น้ำหน้า มาให้มาหน้าก็เก็บเย็นบ่ได้ซื้ออยู่พี่น้องเอ้ยคนอีสานบ้านเฮา แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง ปลูกไว้ ช่วยกินน้ำมาให้หน้ามาตามเขาตามน้ำบ่เนี่ย เพิ่นกำลังลกเขา ตามเขาเจ้าของ ชี้เลาะเบิ่งไม้ให้พี่น้อง โอ้นี่หน้าน้องเนาะวานตะวันจักเดียวเครื่องดำ ดำ โอ้วันนะฮะอันดำนะฮะอันที่แตกกอดีขนาดนี้นี่ สุดยอดเลย ปัญญามันแตกกอวันนี้พอเอ้ยจอดกันมับ ว่ามันห่างบ่ห่างนี่ ออกมาย่ำแตกกอมาเลย โอ้ย ว่าให้มาได้กับพี่รถเก๋งรถกระบะจอดจ้างโคกหมดแล้วทุกคน ทางก็สบายไฟฟ้าก็หอดเบิด ในขณะที่ถนนหนทางไปเบิดไฟกับ ไฟสว่างหนทางดีวิทย์ว่าแต่ โอ้บ้านโคกเด้อ ไฟก็ไปหมดแล้วคนมาอยู่น้ำทงน้ำทางหมดหรอก คนก็ย่อหน่อยตัวนี้เนาะ ตาหักดีเนาะ เขาจะหักแต่ว่า ติดต่ออยู่พี่น้องเอ้ย บ้านบงนาแรงเป็นดอกเลยครับตัวนี้ ดอกงามงาม พี่แต่ได้ปลูกไว้บ้านให้ตัวนี้ไม่ตาหักดีป่ะ บ่ต้องเอาใหญ่ดอกเอาเท่านี้พอดี ตาหักดีเนาะ ติดต่ออยู่เอ้ย พยอมหอมไกลพยอมหอมกลุ่นก็ว่า คนมันโอ้ยเขาจะออกมาอยู่แล้วไฟกับพี่เราเนาะ อยู่ตรงยุทธาไปแล้วเนาะ อยู่ตรงยุทธาแล้วโอ้ยเป็นภาษา ดีนะวะ ทาง ไอ้เลยอยากไปอยู่ในบ้านแกอัดกระดอเนาะ ลูกใช้จะเท่าฟันนาที่โรงพยาบาล ใครแล้วใครรอบพี่น้องใครฮอดแล้วใครฮอดไม้แล้ว ประมาณ500 เมตรพี่น้องไปเบิ่งต้นนี้ก็ ไม่ในตำนานคือกันครับเอามาท่านมาขายครับมั่งมีกันตัวนี้อะไร นี่ก็สวยครับ ต้นนี้ก็สวยอยู่ ถือว่าสวยอีกต้นหนึ่งนะครับ ช่วงนี้มันหายากแน่นะครับต้นมั่ง มั่งมีสีสุข มั่งคูณคูณทรัพย์ เนี่ย คนอยากได้ก็อยากได้แต่ของง่ายๆเสียเด้ บัดเมียเดี๋ยวเมียพูดน้อยๆ จังที่ก็ต่ออ้ออยู่น่ารักนี่มั่งมีน้อยนะตั้งหัก นี่ต่ออ้ออยู่เว้ย ตามมาครับพี่น้องตามมา ฮอดแล้วครับไม้ยุทธนาครับพี่น้องไม้ยุทธนาแล้ว โอ้ยครับตอนนี้ดีกว่าวะ ถอยถอยถอยลงเลยลงเลยสิถอยรถเขาไปจอดหัน ไม้ยุทธนามันสิกลับรถยาก ถอย โอ้ยจอดดูเดี๋ยวไปเบิ่งตอนนี้ละหลังจากที่ไปเบิ่งอีกไม่ตึงแล้วมื้อนี้ ต้นที่สองครับพี่น้องสำหรับต้นมั่งมีนะครับต้นที่สองมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องใกล้ๆครับพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆครับ ครับ เบิ่งครับพี่น้องบักมั่งครับ เตี้ยๆครับ อ้วนเตี้ยล่ำน่ารักน่ารักครับพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง เตี้ยๆเฮ็ดออตเตาะอยู่ไหม เฮ็ดออตเตาะอยู่มั้งเนี่ย เบิ่งแน่พี่น้อง นี่ละเจรจาเพิ่นว่า2 ปีแล้วเพิ่นสิขายบ่ขายก็สิฮู้กันมื้อนี้ละ สิรู้เรื่องกันมื้อนี้ไหมตัวนี้ โดยธรรมชาติแล้วเขาจับต่ำไหมตัวนี้ครับต้นดอกมีตัวนี้มันจับเตี้ยๆนะครับ ถือว่าเตี้ยๆหนาว่า30หนา30ไหมตัวนี้ หนา30นะครับดู สวยๆนะครับดูยางเบิ้งเลยครับเบิ้งรอบๆเบิ้งครับ ตัดบ่ได้สูงครับไม้ตัวนี้ตัดเตี้ยๆครับตัดสั้นๆนะครับ ตัดกดยกได้เลยไม้ตัวนี้ กดยกได้ตลอดเลยนะครับ นี่พี่น้อง เบิ้งเลยกินตำๆกินตำๆครับจับเตี้ยๆตำๆมั่งมีเล็กครับไซส์น่ารักน่ารักไม่รักนะครับหน้า30ครับ <laughs> หน้า30ครับไม้ตัวนี้ ถือว่าสวยครับ ขุดยกได้เลยนะครับ ดูรอบๆโดยสรีระดูเชฟแล้ว หน้านี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง นะครับหน้านี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง นะครับ สวยคนละแบบครับไม้ตัวนี้ตรงเสน่ห์เขาอยู่ตรงเขาจับต่ำนะครับ เขาจริงจับต่ำๆนะครับ ครับสวยๆอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นไม้สวยครับ ถือว่าเป็นไม้สวยอีกต้นหนึ่งนะครับ ไม่มีโพรงเลยครับไม้ตัวนี้ไม่มีโพรงครับไม่มีโพรง ไม่มีโพรงเลยนะครับไม่มีโพรง ขุดยกได้ด้วยนะครับไม้ต้นนี้ ขุดยกได้ ผมคิดว่าดินบ่ถมนี่เนาะอาจารย์เนาะ ต่อพ่อเนี่ยเด้นี่
ผมอยู่ครับ
ถมอยู่นี่เนาะ
ไม่มันมีตีนเนี่ย
แม่น
ไม่ตัวนี้สิมีตีนแต่ผมบ่หลาย
ไม่ มันสิถมอยู่ดอกผมว่าสิถมเนี่ยอยู่
ไม่อยู่กันแท้ว่ะ
แม่นแต่ว่าพื้นเก่าเพิ่นก็ว่าอยู่ พื้นนี่แหละพื้นเก่าที่เอาขึ้นมาถมก็ว่าบ่ช่างตอนนี้มันคูนเส้นก็ว่าบ่เนี่ย เนาะแต่ว่าสามารถขุดได้ตัดเตี้ยๆได้ไหมตัวนี้ครับเบิ่งครับแผ่นเบิ่งข้างบนครับ เบิ่งครับตัดเตี้ยๆตัดน้อยๆตัดนี่เนาะโอ้ยเลเซอร์หรือว่ายิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าตัดจังไดตัดฟอร์มเลยเนาะ ตัดนี่ น่ารักน่ารักเอายังไงก็ฝากติดตามนะครับแขกบอนไซไม้ล้อมมหาสารคามนะครับฝากติดตามนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปที่พี่ยังครับคลิปต่อไปที่พี่ยังครับฝากติดตามครับขอบคุณครับ